โอ้ ทำไมผมรู้สึกว่าบ้านเหล่านี้มันคุ้นจัง มันดูเป็นเวิร์งบ้านเหมือนกับเกม Claptrap ใช่ไหมที่เราเจอ งี้ก็แล้วแต่นะครับทุกคนสวัสดีครับผมน็อตนะครับ เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า RUN BEFORE HE KNOWS หรือว่าหนีก่อนที่เขาจะรู้ตัว เกมนี้เจอมาใน Itch.io นะครับ มาจาก developer ที่ชื่อว่า Atmos Pixel เขาปล่อยมาแล้ว 4 เกม ผมเจอน่าสนใจก็เลยกดเป็น bundle 4 เกมเลยครับ แต่ก็เริ่มต้นที่เกมนี้ก่อน เกมพูดถึงเรื่องราวของเรานะครับ เด็ก 7 ขวบคนหนึ่งที่ต้องอยู่บ้าน เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยออกไปข้างนอกน่าจะไปจูจีกันตามเรื่องตามราว แต่ฝรั่งเนี่ยปล่อยเด็กอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ครับผิดกฎหมายเลยต้องขอให้เพื่อนบ้านหรือใครสักคนมาช่วยอยู่ดูแลเราแต่ด้วยเหตุผล108แล้วก็แล้วแต่ครับ เรารู้สึกว่าพอตกกลางคืนนั้น เหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้น เราจะสามารถหลบหนีออกไปข้างนอก เพื่อขอความช่วยเหลือก่อนมันจะสายไปได้ไหม น่าจะเป็นเกมสยองที่เกี่ยวพันกับคน ซึ่งเราค่อนข้าง enjoy เกมเหล่านั้นมากๆครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน RUN BEFORE HE KNOWS ลุย 27 ตุลา 2009 1 ทุ่ม 21 นาที มันควรจะเป็นแค่คืนที่เงียบสงบ พ่อและแม่ของฉันต้องออกไปงานศพ และฉันก็ไม่ได้ไปไหน เพราะฉันเพิ่งจะแค่ 7 ขวบ พ่อของฉันก็เลยติดต่อไปยังเพื่อนร่วมงานของเขาที่รู้จักกันมาหลายปี พ่อเคยไปช่วยเลี้ยงลูกของเขา ตอนนี้พ่อเลยขอให้เขามาช่วยเลี้ยงฉันกลับคืนบ้าง ฉันไม่เคยเจอเขามาก่อน และเอาตามตรง ฉันก็ไม่รู้สึกดีเท่าไหร่ โอเค เด็ก 7 ขวบที่มีห้องส่วนตัวและชอบไดโนเสาร์ แต่ก็ถือเป็นห้องที่ดูดีนะครับ มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ มีกล่องเลโก้ มีของเล่นฮอตวีล มีเตียงนอน แล้วก็มีทีวีในห้อง ปี 2009 นะครับ ทีวียังเป็นทีวีแบบพลาสมาทีวีอยู่เลยมั้งเนี่ย โอเค บ้านหลังโต โอ้โห นั่นคุณพ่อละมั้ง ห้องน้ำใหญ่โต มีเครื่องซักผ้าอยู่ข้างในนั้น ทางหนีที่ไล่ รู้สึกว่าคืนนี้กูต้องเจอเรื่องหลอนๆแน่นอน เพราะฉะนั้นผมหาก่อน ถ้าเกิดเลี้ยวมาทางห้องเราค่อนข้างตันนะครับ และนั่นก็น่าจะเป็นคุณพ่อละมั้ง ยืนตัวใหญ่มากๆ โอ้ไงลูก นี่แลนดี้นะ สวัสดีเขาสิ สวัสดีครับ กับ โอ้ ไง ผมสวัสดีแล้วกัน อย่าไงเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะดูเป็นเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้า สวัสดีครับ ยินดีที่ได้เจอนะไอ้หนู เขาเป็นเพื่อนพ่อเองแหละ จากที่ทำงาน เขาจะอยู่ดูแลลูกคืนนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ ลูกทำตัวดีๆกับแลนดี้ล่ะ โอเค ได้เลยครับ กับผมทำตัวดีตลอดแหละ ได้เลยครับแล้วกัน <laughs> อย่าต่อปากต่อคำนะครับ ผมไม่ค่อยอยากเป็นเด็กต่อปากต่อคำเท่าไหร่ ไปนั่นแหละครับ แน่ใจหรือเปล่าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นแค่นั้นจริงๆเหรอ โอเคนั้นลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปกันแล้วทำตัวดีละโอเค ได้เลยครับ ลูกอย่าลืมเก็บของเล่นนะ ก่อนจะเข้านอนด้วยล่ะ ต้องเก็บด้วยเหรอครับ อย่าห่วงไปเลย เดี๋ยวผมดูให้ว่าเขาเก็บหรือเปล่า เดี๋ยวพ่อกับแม่กลับมาไม่มืดมากนะ ไว้เจอกันล่ะ ได้เลยครับ บ๊ายบาย ทำไมเพลงมันขึ้นแบบ RUN before he knows หนีก่อนที่เขาจะรู้ตัว เขานี่ใครแอลแลนดี้เนี่ยเหรอ เฮ้ยมันแบบมีสปาเกตตี้ meatball อ่ะ เหมือนตอนนี้จะมีแค่เธอกับฉันแล้วนะกูจะพากย์เสียงให้มันฟังดูแปลกๆทำไมอ่ะใช่ครับกับจุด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 โอ้นี่มันดูน่ากินจังเลยใช่ไหมล่ะครับแม่ผมมาทำอาหารอร่อยสุดไปเลยเอากูนึกว่ามึงทำให้นี่ของแม่กูเหรอ Bon appétit กินให้อร่อยกด space bar เพื่อกินสแปมเพื่อกินเหรอ เอามีดไปห่างตัวหน่อยดิโอ้โหแม่งกูสวาปามคำเดียวพี่แม่งเห็นแล้วลูบปากแล้วอะเฮ้ยไอเด็กนี่มัน <laughs> ปากกว้างใช้ได้ อย่านะทำไมหนูถึงจ้องไปที่มีดล่ะผมไม่รู้สิครับก็จ้องอะไรไปเรื่อยอะกับเงียบไม่รู้สิครับก็จ้องไปเรื่อยอะหนูรู้ใช่ไหมว่ามีดอะมันอันตรายมากเลยนะ ใช่ครับผมรู้ แค่ขยับพลาดเพียงนิดเดียวมันทำให้คนเจ็บได้มากเลยนะ แต่เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นดีกว่าแม่หนูบอกว่าหนูต้องทำความสะอาดห้องแล้วก็ของเล่นด้วยนะหลังจากทำเสร็จแล้วก็ค่อยไปเล่นวิดีโอเกมละกันอ๋อได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมรีบเก็บจะได้รีบเล่นมีการไอ้นี่นะครับมียื่นข้อเสนอให้ทุกคนจำไว้นะครับทุกคน บนโต๊ะกินข้าวระหว่างจานสองจานมันจะมีมีดอยู่ ผมต้องรีบกลับไปเก็บของที่ห้องเพื่อนั่งเล่นเกมกับพี่แลนดี้เขานะครับเพื่อนพ่อนะครับน่าจะรุ่นลุงนะครับแต่ผมเรียกพี่แล้วกันนะครับถือว่าเป็น babysitting นะครับจะเรียกคุณลุงมันก็จะแหม่งๆนิดหน่อย ไม่ยอมกิน นั่งจ้อง คงจะเห็นว่าสปาเกตตี้ meatball ของแม่ผมมันน่ากินละสิ แล้วคือ ห้องของฉัน เอาเจ้าบล็อกของเล่นเลโก้ทิ้งลงกล่อง1 ใน 6โอเคเก็บได้กี่ชิ้นน่ะ เก็บได้ทีละชิ้นเหรอโอเค ชิ้นที่3ปริงชิ้นที่4ผมเสียวแม่งแอบแง้มประตูมามองกูจัง ชิ้นที่5ปริง ชิ้นที่6ไม่มีอะไรเนาะ ปริง เว้ยกูว่าแล้วเชียวโอ้ยเก็บห้องสะอาดเลยนะยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณนะครับผมเล่นได้หรือยังอ่ะนี่พี่ทำผมกลัวนะไม่รู้แล้วว่าพี่มาอยู่หน้าห้องผมแบบเนี้ยผมก็ตกใจจริงนะครับผมควรจะเป็นเด็กใสๆแม้ว่ากลัวก็บอกว่ากลัวเอาเป็นว่าพี่ทำผมกลัวนะทำอย่างนี้อ่ะใจผมสั่นโอ้โทษทีไม่ได้อยากจะเงียบเชียบอะไรขนาดนั้นโทษด้วยนะโอเคแหละครับว่าแล้วผมขอไปเล่นได้หรือยังได้สิหนูทำได้ดีเลยตามไปเล่นเกมขอบคุณครับ เหมียวคิตตี้เบล WAD อ๋อเกม platformer โดดๆเหรอ และผมเป็นคนเก่งเกมแนวนี้มากทุกคนโอติด ผมสามารถเล่นผ่านได้โดยที่แบบ speedrun อ่ะ คุณไม่เชื่อแน่ว่าผมสามารถเล่นเกมนี้ได้ อย่างคล่องแคล่วและว่องไวขนาดไหน ดูสิ คุณไม่เคยเจอคนที่เร็วขนาดนี้แน่นอนว้าย เชี่ยอะไรวะเนี่ย แปลกชะมัด บางทีแลนดี้อาจจะพอซ่อมได้ฉันควรไปตามหาเขา แม่งเกม bug jump scare กูกำลังคุยโมว่ากูเก่งสุดๆ platformer บ้าอะไรแม่งใส่ jump scare เข้ามาแลนดี้น่าจะอยู่ข้างล่างนี้สักที่ละมั้ง คุณพี่แลนดี้ ช่วยซ่อมเกมให้ผมหน่อย ผมเหงาแล้วว่ะเว้ โอ้โน้ตบุ๊กอะไรอะเจสันเหรอครับเขาไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่ากำลังจะโดนอะไรไม่เขาไม่รู้เลยเขานั่งเล่นเกมในห้องนั่นแหละปล่อยเขาเล่นไปให้เขาคิดว่าเขาปลอดภัยแต่ถ้าเกิดมีใครมาเจอล่ะพ่อกับแม่เขากลับมาไม่ทันเวลาหรอกนะที่สำคัญพวกเขาหยุดฉันไม่ได้แล้วล่ะโชคดีแล้วกันนะเหมือนกับแลนดี้กำลังคุยกับเจสันล่ะครับเอาทางซ้ายคืออะไรอะครับวิธีรับมือกับการสูญเสียลูกสาวความตายของเด็กและวิธีรับมือจากบาดแผลที่ไม่อาจรักษาได้ฉันสูญเสียลูกไปและฉันไม่สามารถเดินหน้าต่อได้เรื่องจริงจากพ่อแม่ที่โศกเศร้าเสียใจการล้างแค้นคือกลไกการรับมือความโศกเศร้ามันจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าแต่ในบรรดาทั้งหมดนะครับถ้าขึ้นสีม่วงๆแสดงว่าเคยอ่านหัวข้อนี้นะครับว่าการล้างแค้นเป็นกลไกการรับมือความเจ็บปวดจากการสูญเสียพ่อเราบอกว่าเคยไปเลี้ยงดูลูกของเขาก็สูญเสียลูกไปแหละครับก็เลยอยากจะล้างแค้นคืนหรือพ่อเราไปทำอะไรลูกเขาปะวะไม่จริงนะนี่เขาวางแผนจะฆ่าฉันงั้นเหรอ แม่งมาละอย่าแล้วเขากำลังมาฉันต้องไปซ่อน ฉันต้องเงียบฉันต้องโทรขอความช่วยเหลือ โอเค ว้าย มาทำอะไรตรงนี้ล่ะเจ้าหนูมาไม่มีอะไรครับกับก็เดินดูอะไรไปเรื่อยก็ตอบว่าอะไรดีอะผมก็แค่เดินดูอะไรไปเรื่อยแล้วกันนะครับตอบเสียงแข็งว่ามันจะฟังดูไอ้หนูนี่มันต้องรู้อะไรแน่เลยอะแค่เดินดูไปเรื่อยอะมีปัญหาว่าคุณลุงทำไมหน้าซีดอย่างกับเห็นผีอย่างนั้นล่ะเจ้าหนูมันดึกแล้วนะหนูควรจะไปนอนพักได้แล้วนะ ได้ครับเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว ผมจะทำเป็นไม่เห็น ที่เสื้อมึงคืออะไรแดงๆวะเนี่ย อะไรแดงๆเป็นคราบเลือดครับเป็น blood spot อยู่บนเสื้อโทรศัพท์อยู่ในห้องนอนพ่อแม่ ฉันต้องขอความช่วยเหลือในห้องนอนพ่อแม่มีโทรศัพท์อยู่ กูไปละ ห้องนอนพ่อแม่มีโทรศัพท์อยู่ ว้าย ไรอันพี่บอกว่าไงไปนอนไง ผมก็แค่อยากจะมาดูอะไรนิดหน่อยอะครับไปนอนซะนะถ้าพี่ได้ยินอีกแล้วก็หนูต้องไม่ชอบแน่ๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมดุอ่ะ แม่งน่ากลัวเหมือนกันนะครับเด็กอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องหาคนมาดูแลแลนดี้อยู่ในห้องนอนฉันต้องหาทางทำให้เขาออกมาจากห้องให้ได้ฉันน่าจะเปิดทีวีแล้วไปซ่อนในห้องน้ำแล้วก็ค่อยเข้าไปในห้องนอนตอนแลนดี้มามึงชี้นำขนาดนี้ก็โอเคเปิดทีวี แล้วก็เป็นซ่อนในห้องน้ำ เว้ยซ่อนทันไหมเนี่ย น่าจะทันละมั้ง ไปนั่นละ ถ้าตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วต้องรีบไปหาโทรศัพท์ แล้วก็โทรหาแม่ กิ้ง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  แม่ไม่รับ ฮัลโหลว่าไงลูกรักแม่ เกิดอะไรขึ้นเหรอลูกรักทุกอย่างโอเคไหม โอ้โหชก บัวกูตรงนี้เลยเหรอ ลายมันออกแล้วว่ะ ลายมันออกแล้วโดนเอามาขังในห้องเก็บของ เชื่อละ ห้องล็อก จะต้องหาทางเอื้อมไปหากุญแจนั้นให้ได้ กุญแจนั้นอะไรน่าจะพอต่อตัวกูได้กูกระโดดได้ไหม กระโดดไม่ถึงด้วยสิ โดดให้สูงกว่านี้โอ๊ะแม่งซ่อนอยู่ในกล่องต้องกระโดดเพื่อมอง เอาเจ้านี่ไข่นี่แน่เลยผมว่า เปิดช่องลับแล้วกูจะเอื้อมหยิบกุญแจยังไงอะ กูก็ไปเพ่งมองกุญแจไม่รู้ว่าตรงนี้มีไขควงซ่อนอยู่ เอ้าไม่ใช่ว่าต้องไปหยิบกุญแจเหรอ ห้องใต้ดินเหรอ มีอะไรแม่งเต็มเลยห้องใต้ดินฝรั่งแม่งโคตรน่ากลัวเลยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะมาเกมที่ห้องใต้ดินเสมอครับมักจะโดนดักตี หาบันไดหาถาด หาอะไร หนักเกินไปมันขวางประตูอยู่ คงต้องตักน้ำออกก่อนอ๋อมันเป็นถังใส่น้ำอ๋อ ดันประตูไว้อยู่ต้องหาอะไรมาตักน้ำ หรือว่าถังนี้วะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง มันได้ยินเสียงปะวะ เอาไปตักน้ำใส่มันมีถังนี้อยู่ย้ายมาถังนี้แทน เสียงมันจะดังอะสิ เชื่อบันได กูได้บันไดแล้ว และเด็ก7 ขวบแต่7 ขวบก็ป.1 แล้วนะครับน่า จะตัวไม่เล็กกันนะครับอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กแล้วอะ น่าจะพออันนั้นได้อยู่วางนั่น ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปหยิบให้กูด้วย ผมจะออกไปทางไหนได้ ประตูหน้าฉันปลดล็อกได้แล้วต้องรีบไป ไปละกูไปละ ตำรวจมาแล้ว ช่วยผมด้วยครับ คุณตำรวจดิฟมาอย่างมันเลย โอเค แล้วคืออย่างไร ฉันหนีออกมาได้ ใช่ฉันหนีออกมาได้ในท้ายที่สุด แม่ตกใจมาก ตอนที่สายตัดไป เมื่อไม่มีใครตอบรับ ในขณะที่แม่โทรหาแลนดี้หรือโทรหาเพื่อนบ้านสุดท้ายแม่ก็เลยโทรหาตำรวจ และตำรวจก็มาทันเวลาพอดีและเขาก็จับกุมแลนดี้ไป ตำรวจสืบจนรู้ว่าลูกของแลนดี้นั้นตายไปเมื่อปีก่อนหลังจากนั้นเหมือนกับว่าเขาแตกสลาย เขาโทษพ่อ และเขาก็ต้องการที่จะ ล้างแค้นแต่ในตอนนี้ทุกอย่างมันก็จบสิ้นแล้ว แต่ฉันไม่เคยลืมเรื่องราวในคืนนั้นเลย ขอบคุณที่เล่น RUN BEFORE HE KNOWS ถ้าเกิดคุณชอบเกมนี้แล้วก็คุณสามารถให้ดาวใน Itch.io ได้นะแล้วก็ให้ feedback เราได้จะดีมากๆเลย ถือว่าดูดีสั้นๆจบในตัวเกมมีฉากจบเดียวไม่ได้มี plot twist อะไรมากมายค่อนข้างล็อกผลนะครับซึ่งมันก็ดีนะครับแต่ผมแอบรู้สึกว่าถ้ามันมีแบบว่า good way bad way อะครับถ้าเราหนีรอดจะเป็นแบบนี้ถ้าเราหนีไม่รอดจะเป็นยังไงแน่นอนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กมันไม่ตลกครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเฉลยนะครับว่าแล้วทำไมแลนดี้ถึงเป็นแบบนี้ทำไมแลนดี้ถึงโทษพ่อเราพ่อเราดีจริงหรือเปล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกของแลนดี้อ่ะมันเกิดอะไร ลูกตายไปทำไมพ่อเราถึงไม่รู้โดนปิดข่าวเหรอหรือว่ายังไง ไม่รู้เลยครับเพราะถ้าเกิดบอกว่าพ่อเราเคยไปเลี้ยงลูกแลนดี้อ่ะ แล้วทำไมลูกตายพ่อถึงไม่รู้ตายเป็นปีด้วยนะกลายเป็นแค่เรียกมาเลี้ยงและเจสันเนี่ยเหมือนกันครับเจสันที่เป็นเพื่อนแลนดี้ที่สุดท้ายถ้าเกิดตามสืบกันไปแล้วปรากฏว่าไอ้สองคนเนี่ยมันคุยอะไรกันทำถึงคุยแบบนี้ได้ทำไมมันถึงคุยกันเรื่องการแบบจัดการเด็กเป็นเรื่องปกติมันควรขยายต่ออีกนิดนะครับทุกคน แต่ก็จบไปจะได้ขยายไอ้นิดนึงน่าจะกำลังเจ๋งเลยนะครับนะแต่ก็ถือว่าเกมผมซื้อมา4เกมประมาณ130 บาทนะครับตกเกมนึงประมาณสัก30 บาทเองมั้งก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย แต่รู้สึกว่าอีกนิดนึงน่าจะกำลังกลมกล่อมไม่น้อยไม่ใช่เกมที่แย่ครับแต่ได้สักนิดนึงคงจะกำลังกลมกล่อมและนี่คือ RUN BEFORE HE KNOWS ครับทุกคน รีบหนีก่อนที่เขาจะรู้ตัวดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันฝากกดไลค์คนละทีคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ว่าเรื่องราวจริงแล้วคืออะไรพ่อเราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าแลนดี้เป็นคนไม่ดีเจสันที่พูดคุยกันนั้นเป็นยังไงแล้วเรื่องราวมันอาจจะมีตื้นลึกหนาบางกว่าที่เราไม่รู้ไหมหรือผมพลาดอะไรไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมแชร์เพื่อนดูเพื่อนชอบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีแล้วไว้เจอกัน